อ่ะเรียบร้อย <laughs> กับการไปลุยถ่ายมา
ใช้คำว่าคุณเคยได้ยินคำนี้ไหม
คำว่า
ถ่ายแบบกองโจร
ถ่ายแบบกองโจรอ่ะ
นะก็เป็นของฝากเล็กๆน้อยๆของพวกเอง
ของฝาก จากเรา ที่จะทำเพื่อคุณผู้ชมได้
ครับ
สวัสดีเช้าวันใหม่ วันที่3ของการมาอยู่ที่นี่นะครับผม
เที่ยงอะเที่ยงกว่า
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงบ่ายโมงแล้ว
อ๋อบ่ายโมงตรง อ่า
นะตอนนี้น้องๆก็
รอซ้อม
ซ้อม ถูกต้องก็เดี๋ยวเราจะตามน้องๆไปเพราะว่าในขณะที่น้องๆซ้อมเราน่าจะยังถ่ายอะไรไม่ได้
ใช่คือตอนเนี้ยถ้าต่อให้ไปเจอน้องๆก็ยังถ่ายไม่ได้ ก็เลยตามไปดีกว่า
แต่แล้วครับ
นะฮะแต่ประเด็นคือวันนี้ ฝนตกครับ
ฝนตก เป็นเรื่องจ้ะ มันได้เกิดขึ้นแล้วครับหลังจากที่อยู่มาทั้งหมดวันนี้วันที่ 3
ครั้งที่แล้วคุณมาฝนตกปะ
ครั้งที่แล้วมาตกตั้งแต่วันแรกต้อนรับกันเลย
อ๋อ
นะก็ นั่นแหละเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินแล้วก็ที่อยู่ใกล้ๆน้องๆนั่นแหละนะครับ Let's go มาถึงเรียบร้อย
ตากล้องชอบอินเสิร์ต
ก็เรา ลงมาที่หน้ามหาลัยเรียบร้อยนะครับจากที่ดูตอนแรกก่อนขึ้นรถเนี่ยฝนหยุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพอลงเท่านั้นแหละโหมกระหน่ำเลย
กระหน่ำเลย
ทีนี้เราก็เลยมองเห็นว่า
คือเดินไม่ได้อ่ะคุณผู้ชม
ต้องมาหลบใต้ต้นไม้ซึ่งก็ไม่พ้นอยู่ดีก็เลยมองหาร้านข้าวตอนนั้นเลยเพื่อจะหลบฝนเห็นร้านตรงข้ามตรงได้
ใช่
ทีนี้ก็ต้องได้
แล้วไปมันเดินไม่ได้พอดี
ไปมา
ไปข้ามถนน
คือไม่ได้อยู่ตรงนี้ทางม้าลายก็เลยต้องเดินไปทางม้าลายซึ่งฝนก็ตกอีกก็เลยนั้นต้องฝั่งนี้แล้วต้องไว
ทางม้าลาย น้องวะ
แล้วพี่การเห็นไปเจอนี่พอดี รูปคนเดียวกัน
คนเดียวกัน
กับร้านฝั่งตรงข้าม
ใช่ใช่
แต่ว่าร้านนี้อยู่ใต้ดินก็เลยเดินลงมาแล้วก็มาได้ร้านนี้ครับ
แต่ว่านี่เป็นเรื่องปกตินะที่ร้านอาหารใต้ดินที่เนี่ยจะมีเยอะแม้กระทั่งแถวเมียงดงหรือว่าฮงแดอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีร้านที่แบบอยู่ใต้ดิน
อ่ะ
ด้วยเหมือนกันซึ่งจากประสบการณ์ของผมนะร้านที่อยู่ใต้ดินแม่งอร่อยทุกร้าน อันนี้คือจากประสบการณ์ของผม
คือหมิ่นร้านข้างบนดิน
ไม่ได้หมิ่นไก่ย่างวันแรกเป็นไงล่ะ
ไก่ย่างวันแรกดีเลยสามชั้น
<laughs> ครับผม
อ่ะ
นะก็ประมาณนี้
เดี๋ยวรอดู เมนูอาหารที่เราสั่งไปนะก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือยกนิ้วเลยว่า ดี
ใช่แต่เราสั่งไซส์แบบ3 คนมา
3 คนมาแล้วก็สั่งตัวนี้ไป
เฮ้ยแต่เมื่อกี้อาร์ตสั่งอันนี้ไป
ผมสั่งอันนี้ไป
เขาหันมาเลยนะเขาหันมาเลย
เขาหันมาบอกว่า
เฮ้ยมันเผ็ดนะ
อันนี้เผ็ดนะ
เผ็ดนะเราเลยบอกว่าเฮ้ยผมคนไทย เวียไทยนะขิงไม่ที
หมิ่นนะ คุณหมิ่นนะ
เดี๋ยวเราดูว่าความเผ็ดของเขาจะประมาณไหนเพราะว่า
สรุปเรานั่งไง อย่างเงี้ยซวยเลย
ไม่มีทาง
ป้าบอกกูบอกมึงแล้ว
อันยอง
อันนี้เรา มาแบบสองกล้อง
สองกล้อง
คือตอนนี้เรากำลังรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็ฝนเริ่ม
เริ่มซาเริ่มซา
เบาลง เราน่าจะพอเดินไปได้แล้ว
ต้อง
ใช่ไหม
ก็ถือว่า
แต่เรายังไม่ได้กินกาแฟนะ
เอาร้านเมื่อกี้ไหมล่ะ
หรือว่าเรา
เออ
ไปก่อนแล้วค่อยออกมากิน
ได้หมด
เพราะคุณนอนได้อยู่แล้วเนี่ย
ผมนอนได้อยู่แล้วคือ
เออผมก็นอนได้หมายถึงว่ากินแล้วนอนได้
อ๋อได้
ไม่มีผล
มีผัวไม่มีผล
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> นะฮะ
นะครับตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าไปที่หน้างานแล้ว
ประมาณโลนึง2 โล
ใช่
เลยประมาณ2 โลขึ้นเขา
ต้องครับผม เดี๋ยวไปดูที่หน้างานกันว่าเราจะสามารถเข้าไปได้ด้วยหรือเปล่านี่
เอาแล้วนะ ใช่เพราะว่าเรายังไม่ได้บัตรนะ เราทะลุเข้ามาได้แล้วเมื่อกี้ตอนแรกเราคิดว่าจะต้องคุยกันยาวแต่ว่า มีเขาถามแค่คำเดียวเลยเฟรมมาไหม
อืม
พอเขาเราบอกว่าไม่มาเขาเลยบอกว่าเขาได้เขาได้เขาได้
เขากลัวไง
มันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยแหละ
ใช่ โอ้โห
เออ โหแม่งเกือบตาย
แรงมันใช่เลยว่ะ ร้อยนะครับผมเมื่อกี้ รอให้นักกีฬาพักเพราะว่าน้องๆซ้อมกันแบบตั้งใจอยู่ก็เลย คือ
เราไม่อยากกวนอ่ะเอาง่ายๆ
เราไม่อยากกวนนะครับผมอ๋อมันแท็กหน้าผมอยู่
เออ เออ
นะ
คือเราไม่อยากกวน
โอ้ ก็เลยให้น้องๆตั้งใจซ้อมกันไปแล้วทีนี้
ใช่
น้องๆก็ทักมาบอกแล้วว่า
ผมกำลังจะกินข้าวนะครับพี่
กำลัง จะออกมากินข้าวแล้ว
อ่า
เราก็เลยต้องกลับไปที่สนามแล้วตอนนี้
โอเค ใช่
ให้ดูเส้นทางการกลับความชัน หรือมองมาข้างหลัง
ก็บอกแล้ว เฮ้ยเราติดรถเบนซ์คันนี้ขึ้นไปได้ไหม
ก็ค่อนข้างสูงอยู่ ซึ่งไม่รู้ว่าน้องๆมีเวลามากแค่ไหนกับการกินข้าวเพราะว่าตอนนี้เท่าไหร่
5:10
5:10 น.น้องๆก็น่าจะมีเวลาประมาณนึงเลยก็เดี๋ยวเราขอตัว ปีนเขากันก่อน
ใช่ใช่อเมริกา USA นะก็เป็นของฝากเล็กๆน้อยๆของพวกเอง
ของฝาก จากเรา ที่จะทำเพื่อคุณผู้ชมได้
ครับ
ตอนนี้ขออนุญาตเดินก่อน ไปเจอกัน
เป็นไงครับ มื้อนี้ของทีมชาติ
โคตรอร่อยครับ
เรียบร้อย ถ่ายคอนเทนต์น้องๆนะ ระหว่างที่เรากำลังรอ set up ห้อง
อ่ะเรียบร้อย กับการ ไปลุยถ่ายมา
ใช้คำว่าคุณเคยได้ยินคำนี้ไหม
คำว่า
ถ่ายแบบกองโจรอ่ะ
ถ่ายแบบกองโจรอ่ะ คือต้องแบบว่า ต้องใช้ความกล้าแล้วก็ความไวนิดนึงนะ เพราะว่าเวลาค่อนข้างบีบ
ใช่ คือความกล้ามีอยู่แล้วแต่พอเราเข้าไปบอกว่าถ่ายคอนเทนต์ได้ไหมทีมงานเขาก็จะบอกว่า
ความกล้ามีอยู่แล้ว
no
no อะไรประมาณนี้
no no time
no
no time no time โอเค
คือมันค่อนข้างเวลามันบีบด้วยแหละ แล้วก็วันนี้น้องน้อง คือเขาจะเริ่มใกล้เริ่ม scrim แล้ว คือตอนแรกมันเป็นแบบว่าน้องๆอยากกด
ใช่
rank กดเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยยังพอเก็บได้
ใช่ ใช่ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่อยากกวนนักกีฬาเพราะว่า
นะ ใช่เพราะว่า
คือ request ของนักกีฬาเขาบอกว่าเขามาอยู่นี่กันตั้งแต่วันที่1เขายังไม่ได้จับคอมกันเลย
อ่า
วันนี้คือวันที่เขาได้จับคอมกันจริงจังอ่ะคือวันแรก
ใช่ ถูกต้อง
เราก็เลยแบบโอเคเป็น2ชั่วโมงที่ต้องปล่อยให้เขาเล่นไปแล้วพอเขากินข้าวเสร็จเนี่ยเราก็คิดว่าเราอาจจะได้ทำคอนเทนต์ของเราอะไรอย่างเงี้ยสรุป
ใช่ อ่า
ไม่มีเวลาจ้ะ มีเวลาแค่5นาทีซึ่งเราก็ต้องอยู่กับทีมไทยไง
อ่า
ใช่ไหม
ก็เลยไปได้ของทีมไทยมานิดนึงแล้วตอนนี้
ใช่ก็เดี๋ยวกลับไปก็ต้องไปมอบหัวหน้าเฟรมแหละ
<laughs> เขาก็กำลังจะเริ่มแบบอันนี้จริงจังละ
scrim
scrim แบบจริงจังแล้วรอบนี้คือไม่รบกวนละ
เขาบอกว่าไม่ได้จริงจังขนาดนั้นแต่สิ่งที่จริงจังคือพิธีเปิด
พิธีเปิดอ่ะ
เพราะเขายังไม่ได้ซ้อมเลยแล้วพรุ่งนี้เริ่มแล้ว
ใช่ ก็คือเดี๋ยวเขาซ้อมเดินพิธีเปิดอะไรกันตรงนี้ก็เดี๋ยวเรารอน้องๆเสร็จสรรพอะไรเดี๋ยวรอน้องๆทักมาว่า
ใช่ แต่วันนี้
สามารถแล้วก็
เท่าที่ได้ยินมาเขาบอกว่าอย่างต่ำคือ3
ครับ
ทุ่ม อย่างต่ำนะ
อย่างต่ำ
คือ3 ทุ่มแต่อาจจะไหลไปถึง4 ทุ่ม ซึ่งเราน่าจะต้องปล่อยให้น้องๆกลับไปนอนแหละวันนี้น่าจะไม่ได้กวนอะไรน้องๆแล้ว
ใช่ครับ
เพราะพรุ่งนี้สำคัญกว่าคือคอนเทนต์อ่ะ
ก็
คนแฟนๆอ่ะอาจจะอยากดูแหละแต่ว่าสุดท้ายเรื่องของ performance ของวันพรุ่งนี้
ครับ
กว่าการพักผ่อนต่างๆอ่ะผมว่าสำคัญกว่า
ใช่
คอนเทนต์ถ้ามีบางส่วนที่หายไปหรือน้อยลงไปบ้างก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าหลังจากนี้ต้องให้น้องๆโฟกัสเรื่องของการแข่งแล้ว
ใช่
นะส่วนของเราก็จะไปโฟกัสเรื่องของการกินแล้ว
นะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูรอบๆงานอะไรอย่างนี้ก่อน
ใช่
เอาเท่าที่ได้
ใช่
ถ้ามันเป็นการรบกวนนักกีฬาเนี่ยเราอาจจะต้องข้ามๆผ่านๆหน่อย
ใช่
เดี๋ยวก็จะพาไปดู อาจจะดูบรรยากาศในงาน ดูบูธต่างๆ
ก็ต้องยอม
แล้วก็รับหิ้วของใครที่สนใจทักมาล้อเล่น
แต่โอนมาด้วยนะโอนมาก่อนนะกูไม่ออกให้ก่อนนะ
<laughs> เออ นะครับ
ก็เดี๋ยวไปมอบหัวหน้าเฟรมตอนเย็นเอา หัวหน้าเฟรมบ่นอีกนะ
นะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปไหนกันต่อ รอติดตามแล้วกัน ถ้าได้เจอน้องๆทุกคนก็จะได้เห็น
ครับ
หรือถ้าไปกินอะไรต่อ ก็เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูกันนะครับ
น้องก็ทักเข้ามาในเพจ ว่าแบบว่าเดี๋ยวพี่จะมา
ที่เหลือก็อยู่ในสโมสรของพวกเขา
เฮ้ย
มาแล้ว
ไทยแลนด์ตบมือขอเสียงกรี๊ดที่รออะไรล่ะท่านผู้ชมเอ้ย
กรี๊ดกันให้บ้านแตกไปเลยนำมาโดยสุดหล่อนะครับ
Jacob ครับ Nourinz ครับ Flukky ครับ Lericz ครับแล้วก็โค้ชคือ Luxury
Lericz เป็น IGL นะครับสำหรับชุดนี้นะครับแล้วก็โค้ชคือ
ครับ
Luxury นะครับ ก็มีโปรไฟล์กันทุกคนนะครับและล่าสุดปีที่แล้วครับปี 2023 จบอันดับที่ 5 นะฮะสำหรับประเทศไทยของเรานะครับ
ถูกต้องครับ
เมื่อกี้ทุกคนน่าจะได้เห็นแล้วพิธีเปิด
ครับผม
นะครับผม
เหนื่อยไป
แต่คุณ <laughs> นะก็เปิดไปเรียบร้อยเดินออกมาแบบโอ้โหเวทีสวยงามนะครับผม
ครับ วันนี้ได้ถ่ายเยอะมาก
วันนี้ได้ถ่ายเยอะ
วันนี้ได้ถ่ายเยอะมากใช่
แต่ก็บางคอนเทนต์ที่เป็นทีมต่างประเทศก็เขาค่อนข้างโฟกัสกับแผนอะไรอย่างนี้นะบางทีก็อาจจะแบบบางอย่างที่ยังไม่ได้
ใช่ใช่ ไปกวนเขาไม่ได้เหมือนเดิม
เป็นภายนอกบรรยากาศงานอะไรอย่างเงี้ยได้เก็บได้เยอะเลย
ใช่ครับ
นะครับผมก็ตอนนี้การแข่งขันใกล้จะเริ่มแล้ว
ใช่แล้วก็จริงๆมันมี
นะ
footage บางส่วนที่มันเอาไป on air ไม่ได้เพราะว่าเป็นอย่างที่อาร์ตบอกคือมันเป็นแผนหรือว่าเป็นการคุยภายในของทีมไทย นั่นเองนะครับ
ต้องนะครับผมก็ น่าจะเห็นในมุมมองในตอนเปิดตัวดูแข่งแล้วแหละแต่ว่าในนี้ก็จะเป็นอีกมุมมองหนึ่งบรรยากาศคนเฮกันตอนทีมเกาหลีเขาออกมาทีมไทยเขาตบมือกันอะไรอย่างงี้
ครับ อืม อืม
นะครับผม ประมาณนี้นะสำหรับการเปิดตัวเดี๋ยวดู
คือในฮอเนี่ย ตอนนี้เราอยู่กันประมาณครึ่งฮอ แต่ข้างนอกอ่ะ คือโคตรเยอะ
เยอะมาก
คนโคตรเยอะครับท่านผู้ชมคนเขามารอแบบว่าเหมือน น่าจะรอแบบเกมเริ่มไปสักพักนึงก็เดี๋ยวเขาจะเข้ามากันเยอะโคตร
ใช่
นะฮะประมาณนี้ก็หวังว่าจะเป็นวันที่ดีของทีมชาติไทยของเราแล้วกันนะครับ
ใช่ครับผม
นะ
มาเดี๋ยวเราขอตัวไปรอเชียร์ทีมไทยแล้วเดี๋ยวถ้าได้ไก่หรืออะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราเก็บภาพมาให้ดูกันนะครับ
ครับผม
ครับผมจบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับวันแรกนะครับก็
จบวัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อยู่ในระดับที่
ต่ำ ต่ำกว่าที่ตั้งไว้ต่ำกว่าที่ตั้งไว้เล็กน้อย
คุยกับโค้ชนะโค้ชก็หวัง40ซึ่งต่อเกมต่อวันหนึ่งแทบที่คุยมากับทุกๆทีมนะก็40ไปหมด
อืม อืม ใช่
มักจะเป็น40ขึ้นไป
ครับผมสองทีมที่พุ่งๆวันนี้ก็จะเป็นทางด้านของแน่นอนแหละเจ้าภาพเกาหลีแล้วก็
นะครับผม เกาหลี USA
USA
แล้วก็อีกหนึ่ง
นะครับ
มาเหมือนกัน
อืม
เยอรมนี
เยอรมนีเออเอ้ยแต่คุณมีทีมที่แบบว่า
นะ
ผิดคาดปะ
ทีมที่ผิดคาดจีนแน่นอน
เออ จีนไม่นะ
China
เราผมว่าตามที่คุยเลยนะ
ตามที่คุย
<laughs> ผมว่าฟอร์มตามที่คุยเลยนะ
คือ พอเป็นทีมชาติทีไรเนี่ย มันออกมาไม่ดีตลอดเลย
ใช่
นะแต่ก็มัน
เหมือน feel เน้นเข้าร่วมอ่ะ
ที่เป็น คือถ้ามองใน PNC อ่ะโอเคอาจจะเห็นว่าปีที่แล้วหรืออะไรอย่างนี้ก็ไม่ค่อยดีแต่
อ่า เออ
ถ้าดูจาก line up อ่ะมันก็เป็นอะไรที่ผิดคาดดีเพราะว่ามัน
อ่าแต่สำหรับผมมีหนึ่งทีมที่แบบผมผิดคาดตอนเล่นทีมชาติญี่ปุ่น
อืม อืม ผิดคาดหมายถึงในทางที่ดีหรือไม่ดี
ทางที่ดีกลายเป็นว่าคือตอนแรกผมคิดว่าแบบจะไปจมแบบ13
อ่า
14อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออแต่ว่ากลายเป็นว่า เฮ้ยทำผลงานได้ดีนะ
ใช่
ทีม fight วิธีการเล่นอะไรต่างๆถือว่าชัดเจนอยู่
อ่า
เออนะครับผม
เล่นดีเล่นดี
วันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวตอนนี้ที่เราเดินอยู่ก็คือกำลังกลับที่พักแล้ว
ครับผม ลงเขาลูกเดิมที่คุณผู้ชมเห็น
ลง ลูกเดิมก็เดี๋ยวไปขึ้นหารถกลับ
ใช่แล้ว
นะครับผมใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเออใช่
พักผ่อน นะน้องๆก็น่าจะต้องกลับไปคุยแผนอะไรกันแล้วก็พักผ่อน
เฮ้ย แต่แอบเห็นสัญญาณที่ดีอยู่ก็คือ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะ บรรยากาศในทีมยังดีอยู่
ถูกต้อง
นะ
คือน้องรู้ว่าอะไรที่ผิดพลาดแล้วคือไปถามคือพอเราเป็นมุมมองคนที่ดูข้างนอกอ่ะพอไปถามว่าเป็นไงเสียดายหรือเปล่าช็อตนั้นดีช็อตนั้นออกมาเป็นยังไง
อืม คนดู อืม
น้องบอกว่าคุยหมดแล้วพี่แบบก็คือ รู้หมดว่าอะไรที่ขาดหายไป
คือ คือช็อตเสียดายมันมีแหละ
ใช่
นะนักกีฬาเขามาถึงจุดนี้ได้เขา ก็มี skill อยู่เขารู้ว่าต้องเล่นยังไงนะครับผมแล้วเขาก็แก้กันแล้วเรียบร้อย
ใช่ ใช่ อืม
นะจริงๆถือว่า reset กันเร็วมาก
จริง
แล้วก็รู้ข้อผิดพลาดกันเร็วมากนะครับผม
ใช่
โอเคนี้ก็ประมาณนี้
นะเพราะฉะนั้น ไว้ใจได้เลยทีมไทย
เออ
ในปีนี้นะครับผม
ได้
วันนี้จบไปวันแรกคะแนนอาจจะยังไม่ตามเป้าเดี๋ยวรอดูวันต่อไปวันพรุ่งนี้แล้วก็วันสุดท้ายของการแข่งขันนะครับ
ครับ อืม
ก็ฝากทุกคนตามเชียร์ด้วย
ครับ
นะอีก2วันที่เหลือ
อืม
เราจะไปทางไหน
เราไปทางนี้ไหม
หน้ามอหลังมอ
เดินไปเราลองกลับหน้ามอดีกว่า
เรากลับหน้ามอมาโดยตลอดไม่ใช่
เฮ้ยเมื่อวานเรากลับทางนี้เออ
อ๋อเมื่อวานอ๋อเราส่องครบละ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเรากระโดดข้ามกำแพงหลังมอกันบ้าง
<laughs>
นะครับผมเดี๋ยวขอตัวเดินทางกลับที่พักแล้วก็เตรียมงานของวันพรุ่งนี้
โอเค ครับ
เดี๋ยวเจอกันตอนเช้าของวันพรุ่งนี้ครับ
บายบาย
บ๊ายบาย